สลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ ซาร่า จิวเวลรี่ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ชิ้นนี้จะเป็นจี้โบราณค่ะ จี้งานโบราณจากบ้านหม้อนะคะ ชิ้นนี้ราคาส่งเพียง 10,800 บาท จะบอกว่าเป็นงานหายากจริงๆนะคะสำหรับงานปาหะทั้งหลายเลยค่ะ ชิ้นนี้กว่าจะได้กว่าจะเจอนะคะ ยากมากเพราะไม่มีผลิตใหม่นั่นเองค่ะ ตัวเรือนเป็นปาหะนะคะ ปาหะก็คือเงินผสมทองค่ะ น้ำหนักชั่งรวม 4.25 กรัม เพชรตรงกลางเป็นเพชรแท้เหลี่ยมเกสรเม็ดละประมาณ 15 ตังค์นะคะ 1 เม็ด แล้วก็บริวารจะเป็นเพชรแท้เหลี่ยมกุหลาบ นี่ซูมให้ดูชัดๆค่ะ เพชรสวยนะคะ กุหลาบก็จะเป็นกุหลาบเกรดขาวเลยค่ะ กุหลาบเกรดขาวเลย ไฟดีวิ้งวิ้ง ตัวเขาก็กลางๆไม่ได้ใหญ่มาก อันนี้เทียบกับเหรียญ10นะคะ อยู่ประมาณนี้ อยู่ประมาณนี้นะคะ นี่ ไม่รวมห่วงค่ะ เป็นข้างหลังเป็นเข็มกลัดได้ด้วย แต่ว่านะว่าเข็มกลัดจะหมิ่นเหม่กลัวตกนะคะ ใช้เป็นจี้อย่างเดียวดีกว่า สวยมากๆเลยค่ะ 10,800 บาทเท่านั้นค่ะ ชิ้นนี้จะเป็นแหวนเพชรซีกลูกโลกเหลี่ยมโบราณมากๆ โบราณมากๆ แล้วก็มีชื่อเฉพาะว่าเหลี่ยมสารปัญญาค่ะ ท่านที่เป็นนักสะสมแล้วก็เป็นเจ้าของชิ้นงานโบราณเยอะมากมาย และเป็นเจ้าของร้านทองที่เมืองเก่าอยุธยานะคะ เขาก็ให้ความรู้กับนามาว่าถ้าเหลี่ยมแบบนี้จะเรียกว่าเหลี่ยมลูกโลกสารปัญญาค่ะ เหลี่ยมสารปัญญาเนี่ยเนื้อหนาเลย หนาๆเลยนะคะ ชิ้นนี้มาในราคาเพียง 16,900 บาท เป็นราคาเก่าค่ะ เรือนทอง 75% นะคะ น้ำหนักชั่งรวม 3.36 กรัม ไซส์แหวน 50 นะคะ แหวนวงนี้ถอดได้นะที่หัวของเขานะคะ หมุนถอดได้แต่ว่านาว่าไม่ต้องไปถอดอะไรเขานะ เนื่องจากว่าเราไม่มีหัวสำรองนะคะ เขาน่าจะมีอีกหัวหนึ่งเจ้าของเดิมๆนะคะ น่าจะมีหัวพลอยอีกหัวหนึ่ง แต่เราได้มาเป็นงานแบบนี้มาเลยนะคะ ชิ้นงานเก่าเท่านั้นถึงจะถอดได้ แล้วก็บอกเลยว่าแน่นนะ เขาไม่ได้หลวมหรืออะไรนะ แน่นเลยค่ะ ก็ไม่อยากไปฝืนอะไรมากนะคะ อันนี้ค่ะ ก็จะมีสลักหมุนแบบนี้ จะมีกระดุมค่ะ เคยมีกระดุมเป็นเพชรสารปัญญาจำหน่ายออกไปแล้วนะคะ ท่านที่ได้กระดุมเพชรสารปัญญาแบบนี้ ก็ลองพิจารณาดูเป็นพิเศษ หรือท่านใดที่ต้องการเริ่มต้นเก็บเพชรสารปัญญาเป็นเหลี่ยมลูกโลกโบราณนะคะ หนาๆแบบนี้เลย เริ่มต้นที่ชิ้นนี้ได้เช่นเดียวกันค่ะ เป็นงานหายากมากนะคะ มากๆเลยไม่เหมือนกับลูกโลกทั่วไปนะ ถ้าเป็นฝรั่งเขาเรียก rose cut เลย rose cut ที่เป็นเกรดพรีเมียมก็คือเกรดนี้เก่าสุดๆนะคะ นี่คือหน้ากว้างค่ะ ไซส์แหวน 50 สวยมากหายากมากและเก่ามากๆสภาพสมบูรณ์สุดๆค่ะ จี้กุ้งทองคำสองหน้านะคะ สัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ค่ะ มั่งคั่ง อุดมสมบูรณ์ ร่ำรวย ชิ้นนี้เหมาะกับการให้เป็นของขวัญการแต่งงานของคู่ครองครอบครัวคู่ใหม่ๆนะคะ เป็นคำอวยพรไปในตัวให้เขาได้เลยค่ะ ชิ้นนี้ให้ราคาที่ 10,900 บาทค่ะ เรือนทอง 75% น้ำหนักชั่งรวม 3.45 กรัม มีเพชรแท้ประดับอยู่ที่ตาของกุ้งนะคะ เม็ดละประมาณ 1 ตัง สองข้างก็รวมเป็น 2 ตัง ไซส์กุ้งก็อย่างนี้ค่ะ ความยาวประมาณนี้เลย เป็นงานที่ละเอียดมากๆนะคะ คุณจะดูจากหางไปเลย แล้วก็ตรงนี้เห็นไหมคะ โอ้โห หนวดกุ้งอะไรต่างๆนะ แล้วก็การขึ้นเรือนงานที่ให้เหมือนกับสิ่งมีชีวิตนะคะ เป็นอะไรที่ยากสุดๆ และชิ้นนี้ทำออกมาได้ดีมาก คุณดูหัวค่ะ พองๆเลยนะ พองๆ โตๆ ถ้าคุณต้องการมอบให้ลูกหลานของคุณนะคะ ลองพิจารณาดูค่ะ ชิ้นนี้อุดมมั่งคั่งร่ำรวยค่ะ แหวนสปริงลูกศรนะคะ ประดับเพชรค่ะ ราคาส่งเพียง 15,500 บาท เรือนทอง 75% น้ำหนักชั่งรวม 4.18 กรัมค่ะ ไซส์แหวน 51 แล้วก็มีเพชรแท้เหลี่ยมเกสรเม็ดละประมาณ 2 ตัง 6 เม็ด 5 ตัง 4 เม็ด 7 ตัง 1 เม็ดนะคะ รวมเพชรทั้งหมดประมาณ 39 ตังค่ะ น้ำโดยประมาณ 97 น่ารักนะ ใครที่นิ้วเล็กๆนะใส่ได้นะคะ เชียร์เป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ จะเป็นสปริงแบบนี้ นี่ค่ะ น่ารักมากแหวนสปริงไม่ซ้ำใครนะคะ แล้วก็ทำให้ดูนิ้วดูเรียวยาว แล้วก็ดูเก๋มีสไตล์ในการแต่งตัวค่ะ แหวนดาวประดับเพชรนะคะ ชิ้นนี้ 10,900 บาท เรือนทอง 75% ค่ะ น้ำหนักชั่งรวม 3.41 กรัม ไซส์แหวน 54 เพชรแท้เหลี่ยมเกสรเม็ดละประมาณ 2 ตัง 6 เม็ด รวมเป็น 12 ตังนะคะ เป็นราคาเก่านะคะ 10,900 บาท เป็นราคาเก่าค่ะ เพชรน้ำโดยประมาณ 95-96 โดยประมาณนะคะ ปึ๊บนี่ค่ะ ใส่ติดนิ้วได้ด้วย ท่านใดที่เบื่อแหวนปลอกมีดแนวเดิมๆ หรือมีอยู่หลายวงแล้วต้องการแหวนที่ใส่ติดนิ้วได้ แต่ให้มีสไตล์เก๋ๆวงนี้ได้เลย เพราะว่าเพชรเนี่ยเขาฝังแบบฝังจิกนะคะ เตยสั้นค่ะ แล้วก็ตัวเรือนเห็นไหมคะ เกลี้ยง เงางาม ใส่ติดนิ้วได้แล้วก็ดูน่ารัก ไซส์ดีด้วยนะ ไซส์ 54 ค่ะ วันนี้จบลงแล้ว 5 รายการ ชอบรายการไหนอย่างไรโทรได้ส่งข้อความได้นะคะ อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ